สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ ว่านมงคล ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทอง เมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย ป้องกันไฟ ขับไล่สิ่งอัปมงคลค่ะ ซึ่งวันนี้แอดมินได้นำมาฝากทุกท่าน ให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทอง ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองถือเป็นหนึ่งในว่านมงคลนะคะ ที่นิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับ เพราะเขามีความสวยงาม มีกลิ่นหอม เพราะมีความเชื่อว่ามีคุณด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม และเป็นว่านกันไฟอีกด้วยค่ะ ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนั้น มีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า ว่านระฆังทอง ว่านมหามงคลค่ะว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนั้นถือเป็นไม้ล้มลุก แล้วก็มีอายุยืนค่ะ เขามีถิ่นกำเนิดมาจากแถบประเทศศรีลังกา อินเดีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นพืชในวงเดียวกันกับว่านสี่ทิศหรือพลับพลึงนะคะ ต้นจะสูงประมาณ 20 เซนติเมตร แล้วเขาจะมีลำต้นอยู่ใต้ดิน แล้วก็เป็นหัวคล้ายกับหัวหอมค่ะ ส่วนใบจะเป็นใบเดี่ยวลักษณะเป็นรูปแถบยาวแคบคล้ายใบเตยหอมค่ะ มีสีเขียวเข้ม เป็นมันวาว ดอกออกเป็นช่อจากซอกใบกลางลำต้น ช่อดอกจะคล้ายกับซี่ร่มค่ะ ดอกจะมีสีขาว กลีบดอกสีขาวจะเรียวแคบ มีจำนวน 6 กลีบ โคนดอกเชื่อมติดกันเป็นรูปกลวย ส่วนปลายจะแยกออกจากกันนะคะ เมื่อดอกบานเต็มที่กลีบดอกจะเริ่มม้วนงอลง แล้วมีก้านเกสรเพศผู้ยื่นยาวขึ้นตั้งขึ้นเหนือกลีบดอกจำนวน 6 อัน แล้วก็มีกลีบสีขาวบางๆ เชื่อมติดกัน คล้ายกับมงกุฎเป็นฐาน มีเกสรเพศเมียอยู่ตรงกลางดอก ดอกจะมีกลิ่นหอม และหลังจากที่ดอกบานได้ประมาณ 3-4 วัน ก็จะหลุดร่วงไปค่ะว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนั้นนะคะ เป็นว่านชนิดเดียวกันกับว่านมหามงคลค่ะ ต่างกันที่ให้ดอกมากกว่าถึง 4 ดอกในแต่ละช่อ และปลายกลีบดอกจะไม่ม้วนงอ ความเชื่อเกี่ยวกับว่านมงคล คนโบราณเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกต้นว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองไว้ที่บ้าน หรือหน้าร้านค้าร้านขาย ก็จะช่วยให้ทำมาค้าขายดี มีกำไรเรียกทรัพย์ เงินทองคล่องตัว และช่วยปกป้องคุ้มภัยบ้านเรือนตลอดจนผู้ที่อยู่อาศัย นอกจากนั้นยังเชื่อว่ามีคุณด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม และช่วยป้องกันไฟไหม้บ้าน ดังที่เรียกขานกันว่าเป็นว่านกันไฟค่ะว่านชนิดนี้นะคะ ถือเป็นว่านเสี่ยงทายโชคลาภ หากบ้านใดปลูกไว้แล้วว่านเจริญงอกงามดี ออกดอกสวยงาม ก็ให้เตรียมรับข่าวดี หรือมีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงดวงค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ว่านชนิดนี้ยังเป็นยาสมุนไพร ใช้แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย โดยนำหัวว่านมาทุบผสมเหล้าทาบริเวณที่เกิดอาการค่ะ การปลูกและการดูแลรักษาว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนะคะ ส่วนใหญ่นิยมปลูกเป็นไม้กระถาง ตั้งประดับไว้หน้าบ้านหรือหน้ากิจการร้านค้าค่ะ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ส่วนใหญ่นิยมขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแยกหน่อไปปลูกเป็นต้นใหม่ และเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนที่มีความอุดมสมบูรณ์ สามารถระบายน้ำและอากาศได้ดี ชอบแสงแดดรำไร ต้องการน้ำปานกลาง แล้วเขาก็จะมีอัตราการเจริญเติบโตค่อนข้างช้านะคะ เมื่อถึงฤดูหนาวมักจะไม่แตกหัวใหม่ แล้วก็จะเป็นระยะพักตัวค่ะ ใบจะเหี่ยวแห้ง แล้วก็จะกลับเป็นต้นใหม่ แล้วก็ออกดอกขึ้นมาใหม่ในหน้าร้อนค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้ดีๆ ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูก หรือชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำและแสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์กันมา เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ หากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา KORAPI ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ